เข้าที่เก็บหนังสือให้เรียบร้อยอย่าไปเปิดหนังสือก๊อบก๊อบแก๊บแก๊บเวลา นั่งสมาธิ พานั่งสมาธิ วางให้หมด หนังสือตำรา เครื่องไม้เครื่องมือ วางให้มันหมด และไม่งั้นมันจะเป็นปริโภทกังวล จิตใจวอกแวก ไม่ตั้งมั่น ไม่แน่วแน่ แสดงให้เห็นถึง จริตนิสัยอัธยาศัย ที่ไม่มั่นคง แน่วแน่กับการประพฤติปฏิบัติ เราตั้งใจมาเจริญสมณธรรม หมายถึง การทำความสงบกาย สงบวาจา สงบใจ มีอุบายไหนวิธีไหนที่จะทำให้ความสงบ เกิดขึ้นกับกายกับวาจากับใจของเรา เราก็เพียรพยายามประพฤติปฏิบัติในส่วนนั้น แม้แต่ความคิดที่มันคิด จะทำให้เราหงุดหงิดงุ่นง่านฟุ้งซ่าน เกิดราคะเกิดโทสะเกิดโมหะ เกิดปริโภทกังวล เกิดความเศร้าหมองเกิดความอยาก เกิดความยึดมั่นถือมั่นเหล่านี้ ผู้รู้ผู้ผ่านการประพฤติปฏิบัติมา ท่านก็ให้ ความสำคัญว่า นี่แหละคือตัวการอันสำคัญ ที่ทำให้ สรรพสัตว์ทั้งหลาย เวียนว่ายตายเกิดทุกข์ยากลำบาก เดี๋ยวก็ดีใจเดี๋ยวก็เสียใจ เกิดมาชาติไหนชาติไหนก็ไม่สมหวัง มีแต่ผิดหวังอยู่ตลอดเพราะว่า จิตใจไม่หนักแน่นเข้มแข็งที่จะทนที่จะต่อสู้ กับกิเลสตัณหาอุปาทาน ที่มันเข้ามารุมเร้าจิตใจ ผลักไสให้ดิ้นรนกระวนกระวายงุนง่านฟุ้งซ่าน กลางคืนเป็นควันกลางวันเป็นไฟ อยู่เช่นนี้ ตั้งแต่เกิดมาจนถึงปัจจุบันถ้าเราไตร่ตรองใคร่ครวญให้ดีเราจะเห็นได้เลย ว่าทำไม เราถึงไม่ประสบผลสำเร็จ ทำไมถึงไม่สมหวัง ทำไมถึงต้องผิดหวัง เราจะทำใจอย่างไร จะมาประพฤติวัดปฏิบัติธรรมถือศีลบวชชีบวชพราหมณ์ บวชเป็นพระบวชเป็นเณร แต่ก็ไม่ประพฤติปฏิบัติตามครรลองของหลักปฏิบัติ แล้วจะให้มันสงบร่มเย็นได้อย่างไร ก็ไปโทษตรงโน้นโทษตรงนี้ ว่าเป็นเหตุ ให้เราเป็นเช่นนั้นเช่นนี้ แต่หารู้ไม่ว่า ต้นเหตุทุกๆอย่าง เกิดขึ้นจากเราทั้งนั้นเลย เรานี่แหละเป็นต้นเหตุของความดีความชั่ว ของสุขของทุกข์ ที่มันมีปรากฏให้เราได้เสวย อยู่ในโลกนี้ ทำไมคนนั้นเขาบอกว่าสบาย มั่งมีสีสุขเจริญรุ่งเรืองร่ำรวย ทำไมคนนี้ถึงเป็นเช่นนี้คนนี้ถึงเป็นเช่นนั้น ต้นต่อก็มาจากจิตดวงนี้ จิตดวงนี้ซึ่งมันเป็น จิตที่มีความประภัสสรอยู่ตั้งแต่ดั้งเดิม เป็นต้นเขา ที่จะก่อให้เกิด ความสุขความทุกข์ ที่เราเห็นอยู่นี่คือสุขคือทุกข์ แต่เราไม่พิจารณาหาเหตุของมันว่ามันมาจากอะไร ดังนั้น องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระผู้เป็นบรมครูของพวกเราทั้งหลาย พระองค์จึงตรัสไว้เป็นเบื้องต้น ของข้อธรรมที่พระธรรมสังคหากาจารย์ ท่านรวบรวมไว้ในพระธรรมบท ในประโยคที่ว่า มโนปุพังขมาธัมมามโนเศรษฐามโนมยา มนัสสาเจปดุเทนะภาสติวากโรติวา ตาโตนังทุกขมันเวติจักกังวะวะหโตปดัง ซึ่งแปลว่า ใจเป็นผู้ถึงก่อน ใจเป็นผู้ประเสริฐสุดสำเร็จมาจากใจ แต่ถ้าหากว่าใจดวงนี้ ถูกทุจริตธรรม คือการประพฤติชั่ว ทุจริตธรรมแปลว่าการประพฤติชั่ว เข้าครอบงำ ใจ ใจนั้นก็เป็นใจทุจริต พอเปล่งออกมาทางวาจาก็เป็นวาจาทุจริต พอแสดงออกมาทางกายก็เป็นกายทุจริต ท่านจึงว่า เมื่อทุจริตเข้าครอบงำกายวาจาใจ จะพูดจะทำจะคิด ก็จะเป็นไปในทางทุจริต คำว่าทุจริตก็คือชั่ว ก็คือการประพฤติชั่วนั่นเอง ทำพูดคิดเป็นไปในทางทุจริตเมื่อเป็นทุจริตแล้ว เมื่อเป็นความชั่วแล้วผลที่จะเกิดขึ้น จากการคิดการทำการพูดในทางที่ชั่วนั้น ก็คือทุกข์ ทุกข์นี่แหละที่เราเห็นกันอยู่รู้กันอยู่มองกันอยู่ วิเคราะห์วิจัยวิจารณ์กันอยู่เนี่ย ว่ามันมาจากไหน เส้นทางมันมาอย่างนี้ ท่านเปรียบเทียบให้เห็นได้ เหมือนกับวงล้อของเกวียนที่หมุนไปตามรอยเท้าโค โคมันลากเกวียน ไปไหนก็แล้วแต่ล้อมันก็จะหมุนไปตาม โคหยุดล้อก็หยุดโคเดินล้อก็หมุนไป ตราบใดที่มันยัง เอาแอก เอาชนะขันอยู่ที่คอของมัน มันไปตรงไหนมันก็จะลากล้อนี้ไป ความชั่วก็เช่นเดียวกันตราบใดที่จิตดวงนี้กับวาจานี้กายนี้ยังประพฤติทุจริตอยู่ เรียกว่าประพฤติชั่วอยู่ทุกข์ก็จะตามไป จะไปอยู่ที่ไหนก็ตามไปทางนั้นแหละ ไม่มีรอด นั่นคือฝ่ายชั่ว ทีนี้ฝ่ายดี ท่านก็กล่าวไว้ว่า มโนปุพังขมาธัมมามโนเสฏฐามโนมยา มนัสสาเจปสันเนนะภาสติวากโรติวา ตะโตนังสุขมันเวติฉายาวะอนุปายินี ทุกสิ่งทุกอย่างมาจากใจ ใจเป็นผู้เกิดก่อน ใจประเสริฐที่สุด สำเร็จมาจากใจ พอใจนี้ถูกสุจริต คือ การประพฤติดี เข้าครอบงำจะคิดก็ดีจะพูดก็ดีจะทำก็ดี จะเป็นไปในทางดีทั้งหมด ความดีที่กายวาจาจิตทำนั้นนั่นแหละ ผลที่เกิดขึ้นจากการทำการพูดการคิด ในทางสุจริตคือดี จะเกิดความสุข ท่านกล่าวไว้ชัดเจน ความสุขที่เราเห็นกันอยู่ในปัจจุบันนี้ ในโดยเฉพาะคือตัวของเรานี่แหละ ว่าเราสุข มูลเหตุมาจาก จิตที่ถูกสุจริตครอบงำ คิดทำพูดแต่สิ่งที่ดี ความสุขจึงตามตัวเราไป จะอยู่บ้านก็สุขจะอยู่วัดก็สุขจะไปใดมาไหนก็สุข เปรียบให้เห็นเหมือนกับเงา เงามันตามตัวเราไป เราจะไปอยู่ไหน อยู่ที่มืด อยู่ที่แจ้ง เงาไม่ได้ทิ้งตัวเราเลย จะอยู่ที่มืดว่าไม่เห็นเงา เปิดไฟขึ้นก็เห็นทันที อยู่ที่แจ้งก็ไม่ต้องถามถึงแหละ นั่นคือเปรียบเทียบให้เห็นว่า ความสุขจะติดตาม เราคือจิตดวงนี้แหละที่มันเคยคิดเคยทำเคยพูด ในทางที่ดีมามันจะส่งผล ให้เกิดความสุขความสบาย การฝึกฝนอบรมจิตจึงถือว่า เป็นข้อปฏิบัติที่สำคัญ ดังนั้นในความหมายที่เรามาเจริญสมณธรรม ไม่ว่าท่านจะเป็น บุรุษสตรี อุบาสกอุบาสิกา พระภิกษุสามเณร ถ้าหากว่า รู้จักวิธีในการฝึกฝนอบรมจิตของตนของตนแล้ว จะอยู่ที่ไหนก็มีความสุข พระพุทธองค์จึงตรัสว่าดันโตเศโธมนุสเสสุ ดันตังจิตตังสุขาวหัง จิตที่ฝึกดีแล้วนำแต่ความสุขมาให้ จิตที่ฝึกดีแล้วนำแต่ความสุขมาให้ ผู้ที่ฝึกจิตดีแล้วนั่นแหละจะเป็นผู้ที่ เลอเลิศที่สุดในบรรดามวลมนุษย์ทั้งหลายที่เกิดมาในโลกนี้ การฝึกจิตจึงเป็นเรื่องสำคัญ ฝึกแบบไหน ก็ได้อย่างนั้น จิตฝึกได้จิตแนะนำได้จิตสอนได้ เรียกว่าฝึกให้มัน หงุดหงิดงุ่นง่านฟุ้งซ่าน ก็ได้ ฝึกให้มันนิ่งให้มันสงบก็ได้ ฝึกให้มันโง่ก็ได้ฝึกให้มันฉลาดก็ได้ ได้ทั้งนั้นเลย ดังนั้นเรามาฝึกฝนอบรมจิต จุดประสงค์ก็คือเพื่อให้เกิดความสงบ เมื่อสงบจิตกายก็สงบวาจาก็สงบ แต่ถ้าจิตไม่สงบวาจาก็ไม่สงบ กายก็ไม่สงบ จึงเราจะเห็นได้ มวลมนุษยชาติทั้งหลาย ที่พากันวิ่งเต้นแสวงหาความสุขความสบาย แสวงหาความทุกข์ความเดือดร้อน ก็มาจากพื้นฐานของจิตที่ฝึกมาทั้งนั้น คนฝึกในทางโจร ก็หาวิธีที่จะเป็นโจร ไปปล้นจี้ฉกชิงวิ่งราวเอารัดเอาเปรียบ ฝึกไปในทาง เป็นบัณฑิต ก็จะแสวงหาในทางที่จะก่อให้เกิดความร่มเย็นเป็นสุข เป็นคนดี เป็นคนมีคุณมีประโยชน์หาวิธีการที่จะทำคุณทำประโยชน์ให้เกิดขึ้นกับตน เกิดขึ้นกับครอบครัวเกิดขึ้นกับสังคม เกิดขึ้นกับโลก ต้นเหตุมาจากจิตดวงนี้ทั้งนั้นเลย ทีนี้พอเรามาฝึกฝนอบรมจิต มองภาพรวมว่าเรามาฝึกฝนอบรมจิต มีความตั้งใจเช่นนั้น จริงหรือไม่ เราต้องถามตัวเราเอง อยากจะมาทำความสงบใจ แต่กลับไปแสวงหาสิ่งโน้นสิ่งนี้เข้ามาใส่สมองเข้ามาใส่ใจ ดึงความโลภเข้ามาดึงความโกรธเข้ามาดึงความรักความชังเข้ามา ห่อหุ้มรุมเร้าในใจของตนเองไม่รู้จักสลัดออก แล้วมันจะเกิดความสงบสุขได้อย่างไร เพราะความสงบสุข มันไม่ได้อยู่ข้างนอก มันไม่ใช่ดึงมาจากข้างนอก ไม่ใช่ไปแสวงหาข้างนอก แต่มันต้องหาอยู่ในใจของตนนี้ ตัดข้อกังวล ข้อกังวลท่านเรียกชื่อว่าปริโพธ ปริโพธกังวล ปริโพธแปลว่ากังวล กังวลสิ่งที่เรารักเราชังนั่นแหละ สิ่งที่เรารักเราก็กังวล กลัวเขาจะไม่เห็นกลัวเขาจะไม่รู้กลัวเขาจะไม่ ใส่ใจใส่ฝักใฝ่ตนเอง สิ่งที่เราไม่ชอบ ก็กลัวเขาจะมาหลงมาชอบกลัวเขาจะมาทำลาย กลัวเขาจะมาทำเช่นนั้นเช่นนี้ นั่นแหละคือคำว่ากังวลมีก็กังวลจนก็กังวล มีก็กังวลว่าจะ คนมาลักมาขโมย จนก็กังวลว่าจะไปหาที่ไหนจะไปอยู่ยังไงกินยังไง จะไปยังไงเห็นเขาไปเราไปไม่ได้ เราอยากไปเราจะทำอย่างไร เหล่านี้ล้วนแล้วแต่เป็นข้อปริโพธ ต้นเหตุมันอยู่ที่ไหน ต้นเหตุมันอยู่ที่ใจของเรา ถ้าเราตัดความกังวลคือปริโภทเหล่านี้ออกไป ดูใจของเราเนี่ย ให้มันอยู่ในตัวของเรานี่ ไม่ให้มันออกไปข้างนอก มันคอยแส่สายออกไปข้างนอกมองโน่นมองนี่หาสิ่งนั้นสิ่งนี้ หรือหยิบยกสัญญาอารมณ์เก่าๆขึ้นมาปรุงแต่ง รักก็ปรุงแต่งไปในทาง หวงห่วงห่วง ชังก็ปรุงแต่งไปในทาง ทำลายทำร้าย ปรุงแต่งอยู่ในใจของเรานี้ ดังนั้นท่านจึงแนะนำพร่ำสอนว่า เรามาเจริญสมณธรรม คือมาเจริญสมถกรรมฐาน มาเจริญวิปัสสนากรรมฐาน พูดสั้นๆก็เรียกว่ามาเข้ากรรมฐาน มาเข้ากรรมฐาน หมายถึงมาทำความสงบให้เกิดขึ้นกับตัวเรา ทำความสงบให้เกิดขึ้นกับตัวเรา เราต้องสงบกายให้ได้ก่อน ต้องสงบวาจาให้ได้ก่อน เราถึงจะทำความสงบใจได้ ถ้าเรา ไม่ฝึกฝนไปตามลำดับอย่างนี้ ยังเป็นคน คึกคะนองมือเท้า คึกคะนองปาก จะทำความสงบใจให้เกิดขึ้นนั้นเป็นไปไม่ได้ จะพูดว่ามาหาความสงบมาหาความสงบ ยังไงก็ไม่เจอ ยังไงก็เป็นไปไม่ได้ จะไปอวดคนโน้นคนนี้ว่ามาปฏิบัติธรรมมาแสวงหาความสงบ โชว์ภาพตนเองว่าเป็นคนประพฤติปฏิบัติดีงาม แต่จิตใจเล่าร้อนสกปรกสาลอลามก ก็เป็นการหลอกลวงคนอื่นเอาภาพของตนเองไปหลอกคนอื่นว่าตนเองเป็นคนดี เป็นคนมีศีลมีธรรม เป็นชีเป็นพราหมณ์เป็นพระเป็นเณร แต่ภายในใจนั้นสกปรกลามกคิดแต่สิ่งที่ชั่วชั่ว พูดแต่คำพูดที่ชั่วชั่ว ทำก็แสดงออก ในทางที่ชั่ว แล้วจะเรียกว่ามาเจริญสมณธรรมมาประพฤติวัดปฏิบัติธรรม ก็เป็นการหลอกลวงคนอื่นให้เข้าใจ ในตนเองก็เป็นการ ลักขโมยเอาความดี เรียกว่าขโมยเอาความดีภาษาธรรมท่านเรียกว่าไถยจิต ไถยจิตก็คือไปไถเอาความดีทั้งๆที่ไม่มีความดี ไปไถเอาความดีว่าให้คนโน้นว่าเราดี ให้คนนี้ว่าเราดี แต่ทั้งที่แท้ที่จริงแล้ว คำว่าดีเช่นนั้นน่ะไม่ได้มีในตัวเราเลย ท่านจึงเรียกว่าเป็นผู้มีไถยจิตคือหลอกลวงคนอื่นให้เข้าใจผิดในตัวเรา ก็เป็นบาป เมื่อเป็นบาปก็เป็นความเศร้าหมอง เมื่อเป็นความเศร้าหมองก็เป็นความยึดติดยึดมั่นถือมั่นในความไม่ดีนั้น ความเห็นก็กลายเป็นมิจฉาทิฏฐิขึ้นมา จะทำจะพูดอะไรก็ผิดไปหมดนั่นคือสิ่งที่เป็นอันตราย ดังนั้นท่านจึงให้สมาทานศีลรักษาศีลให้ได้ ควบคุมกายควบคุมวาจาของตนเองให้ได้ จากนั้น ก็มาควบคุมใจ ทีนี้เราก็มานั่งดูใจของเรา มันจะคิดไปทางโน้นทางนี้เราไม่พามันไป เราจะอยู่ตรงนี้ ดู กายของเรา นั่งอยู่ตรงนี้วางมืออย่างนี้วางเท้าอย่างนี้ ไม่เปลี่ยนแปลงไม่แก้ไขไม่ขยับ วางลิ้นวางปากอย่างนี้วางคออย่างนี้ ตั้งกายให้ตรงอย่างนี้ กำหนดลมหายใจเข้าออกอยู่อย่างนี้ เพื่อที่จะให้ความสงบมันเกิดขึ้น เมื่อมันยังไม่สงบก็พยายามเรื่อยไปควบคุมเรื่อยไป เหมือนกับ เราจับ ลิงจับปลาจับ สิ่งที่มันมีชีวิตขังไว้นั่นแหละควบคุมมันไว้อย่างนั้นเบื้องต้นมันก็ดิ้นทุรนทุรายกวัดแกว่งเพราะมันเคยไปโน่นไปนี่อยู่ไม่เป็นสุขแหละ เขย่ากรงจะพังนั่นแหละ แต่เมื่อกรงดีไม่พัง สัตว์ตนนั้นลิงตนนั้น มันก็จะอ่อนกำลังลงเอง ใจของเราที่วอกแวก หงุดหงิดงุ่นง่านฟุ้งซ่านอยากทำโน่นทำนี่ก็เช่นเดียวกัน เรานั่งอยู่ตรงนี้เราขังมันไว้ อยู่ในท่านี้มันคันก็ไม่เกา มันปวดก็ไม่ต้องเปลี่ยนมันหิวก็ไม่ต้องกิน มันปวดอุจจาระปัสสาวะก็ไม่ต้องพามันไป บังคับมันดูสิ ว่ามันจะอยู่ไหม ควบคุมมันเช่นนี้ทรมานเช่นนี้ คำว่าทรมานภาษาธรรมท่านเรียกว่าฝึก ฝึกมันอย่างนี้แหละ เมื่อฝึกมันอย่างนี้เรื่อยๆมันก็จะเกิดความเข้าใจเกิดความอ่อนโยน เพราะมันรู้ฤทธิ์แล้วว่าถึงจะคิดยังไงก็ไปไม่ได้ ถึงจะปรุงยังไงก็ไม่มีผลเป็นผลสำเร็จ อย่างนั้นสงบดีกว่าพักดีกว่า 1 ชั่วโมง 2 ชั่วโมงที่มาประพฤติปฏิบัติธรรมนี่ หรือวัน 2 วันที่มาประพฤติปฏิบัติธรรมนี่ พัก มันเข้าใจแล้วว่าเราไม่พามันไปเราไม่พามันทำ พอมันเคยตัวว่า พอคิดเช่นนั้นเช่นนี้มันก็ทำตามมันแล้วว่าเคยตัว ทีนี้ดัดสันดานมัน มาให้มันเคยตัว มันอยากนั่ง มันอยากนอน ฝืนมัน มันอยากทำโน่นทำนี่บังคับมัน เช่นนี้แหละท่านเรียกว่าฟันการฝึก เมื่อฝึกได้แล้วมันมีความสะดวกสบาย ท่านจึงกล่าวคำว่า จิตตังทันตังสุขาวหัง พอจิตที่ฝึกได้ดีแล้วนี่มันจะนำความสบายมาให้กับเรา ความสุขมาให้กับเราดังนั้นพ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่ท่านอยู่ได้ ประพฤติปฏิบัติได้เป็นผลแล้วท่านอยู่สบาย อยู่ที่ไหนก็สบายอยู่คนเดียวก็สบายอยู่มากคนก็สบาย เราท่านทั้งหลายซึ่งอยู่ในโลกก็ต้องฝึก ให้จิตดวงนี้เข้าใจ รู้จักสงบรู้จักคิดรู้จักไตร่ตรองใคร่ครวญ รู้จักห้าม ว่าอันไหนควรไม่ควร นั่นแหละมาจากการฝึกฝนอบรมนี้ทั้งนั้นเลย ดังนั้นการฝึกฝนอบรมจิต เป็นเรื่องที่เป็นไปได้ สามารถทำได้ อย่าด้อยตนเองว่าทำไม่ได้ ได้ทั้งนั้นเลยพระพุทธเจ้า ผู้เป็นบรมครูของพวกเรา พระองค์ทรงแนะนำพร่ำสอน หลักการวิธีการไว้ครบถ้วนสมบูรณ์ดี พระองค์บอกกล่าวไว้โดยดีแล้ว เรา อยากจะเป็นเช่นนั้นอยากจะได้เช่นนั้น ท่านก็บอกให้ว่าให้ฝึกเอา เหมือนเราอยากจะอิ่ม ก็ต้องกินต้องเคี้ยวต้องกลืน ไม่เคี้ยวไม่กลืน มีโอกาสอิ่มไหม เป็นไปไม่ได้ การประพฤติปฏิบัติก็เหมือนกันอยากได้แต่ไม่ปฏิบัติ ไปอ้อนวอนขอ มันเป็นเรื่องที่เหลือวิสัย จะเรียกว่าเป็นไปไม่ได้เลยก็ได้ อยากจะได้สิ่งนั้นสิ่งนี้ขอ เพื่อให้มันได้ เมื่อเหตุผลองค์ประกอบปัจจัย ไม่คุ้มไม่เหมาะไม่ควรไม่สมดุลกันผลก็เกิดขึ้นไม่ได้ ถึงไม่ขอถ้าหากว่าปัจจัยมันสมบูรณ์มันก็เกิดขึ้นเอง ดีชั่วท่านจึงกล่าวว่าที่ตัวเรา ขอให้เอาอยู่ที่ใจ ควบคุมใจของเหล่านี้ ให้สม่ำเสมอ พุทโธ ขณะที่ปฏิบัติ ธัมโมสังโฆบริกรรมเข้าไป อย่าให้ เป็นช่องว่างให้สิ่งโน้นสิ่งนี้อารมณ์โน้นอารมณ์นี้มันเข้ามา นี่สำหรับเบื้องต้นของผู้ประพฤติปฏิบัติหายใจเข้าหายใจออกนะหายใจเข้าลึกๆรู้ตัวว่ามันหายใจยาว หายใจออกยาวๆก็รู้ตัว หายใจเข้าสั้นๆก็รู้ตัวหายใจออกสั้นๆก็รู้ตัว หายใจเบาก็รู้ตัวหายใจแรงก็รู้ตัว นั่นแหละคือวิธีปฏิบัติ ให้รู้ตัวคำว่ารู้ตัวก็คือภาษาธรรมท่านเรียกว่ามีสติ มีสัมปชัญญะ สติคือความระลึกได้ ระลึกได้ว่าลมมันเข้า เบาหรือหนัก ระลึกได้ว่าลมมันออก เบาหรือหนัก สั้นหรือยาว รู้ตัวว่าเรานั่งอยู่ตรงนี้ เรากำลังดูลมหายใจเข้าออกอยู่นี้ เรากำลังบริกรรมคำว่าพุทโธพุทโธอยู่นี้ นั่นแหละฝึกให้ได้เช่นนี้1 นาที2 นาที3 นาที10 นาที30 นาทีฝึกไปเรื่อย จนได้ต่อเนื่องเป็นชั่วโมง2 ชั่วโมง3 ชั่วโมงอะไรมันจะเกิดขึ้นไม่ต้องไปจินตนาการ ขอให้ฝึกในปัจจุบันนี้ ทำเช่นนี้ จนกว่าจะประสบผลสำเร็จ ทำตอนนี้ไม่ได้ โอกาสหน้าทำอีก โอกาสหน้าไม่ได้ทำอีกฝึกฝนเป็นวันเป็นเดือนเป็นปี เป็นหลายๆปี หลายๆครั้ง หรือบางที่ก็หลายๆภพหลายๆชาติโน่น ถึงจะประสบผลสำเร็จ ไม่ใช่ของว่า นึกเอาคิดเอาปรารถนาเอาขอเอาแล้วได้ไม่ใช่ ถ้าขอได้อย่างนั้นนะพระพุทธเจ้านี่ ไม่ต้องสอนให้ทำอะไรหรอกสอนให้ขออย่างเดียวแล้วพระพุทธเจ้าก็จะประทานให้ประทานให้ มันเป็นไปไม่ได้ พระพรหมก็จะประทานให้ประทานให้มันเป็นไปไม่ได้ ต้องทำเอาเอง อยากได้ต้องทำเองขุดเอาเองค้นเอาเองประพฤติปฏิบัติเอาเองนั่นแหละคือหลักของพระพุทธศาสนา อาคาตาโรตถาคตา พระพุทธเจ้าเป็นแต่เพียงผู้บอกเท่านั้น เราเองต่างหากเป็นผู้ทำ เป็นผู้ได้ เราจะเป็นผู้รู้ ผู้เห็น ก็ตัวเราเองเป็นผู้ฝึกฝนอบรม พระพุทธเจ้าจะเห็นแทนเราไม่ได้ จะช่วยให้เราเห็นก็เพียงแต่เพียงบอก จะมาเข้าทรง ว่าให้เห็นเช่นนั้นเช่นนี้ก็ไม่ได้ ดังนั้นเราต้องฝึกตัวเราเอง ดังนั้นการประพฤติวัดปฏิบัติธรรมจึงจะเกิดผลจึงจะเป็นฐานของความดีหรือฐานบุญที่จะเนรมิต สิ่งที่ดีๆอื่นๆให้เกิดขึ้นอย่างมากมาย ขอให้เราทำความสงบให้ได้เถอะ ถ้าไม่มีความสงบ สิ่งอื่นๆที่จะเกิดขึ้นเกิดขึ้นได้ยาก หรือเป็นไปไม่ได้เลย ถ้ายังลงสู่ความสงบแล้วนี่ อะไรอะไรที่เรานึกเราคิดนั้น มันจะเป็นมรรคเป็นผลขึ้นมาทันที นี่คืออานิสงส์ที่ยิ่งใหญ่ ซึ่งเรายังขุดค้นหาไม่ถึง มีแต่จะขอจะขอแต่ไม่ขุดค้นถึง ส่วนลึกของภาวะจิตใจว่ามันสงบแล้วมันมีพลังขนาดไหน แค่คิดเฉยๆก็สำเร็จนะ ไม่ต้องกล่าวถึงว่าพูดว่าทำเลย แต่คิดด้วยพูดด้วยทำด้วยยิ่งสำเร็จ เร็วขึ้นนะคิดเฉยๆก็สำเร็จเห็นไหมคนผู้มีบุญผู้ที่มีการฝึกฝนอบรมมาด้วยดี แค่คิดเฉยๆก็สำเร็จ เราอยากจะเป็นเช่นนั้นแล้วก็ต้องฝึกเอา ดังนั้นขอให้ท่านทั้งหลายตั้งใจต่อไปนี้เราจะใช้เวลาประมาณ35 นาทีนะ35 นาที ดูใจของเราเอง กำหนดสติ คือความระลึกได้ สัมปชัญญะความรู้ตัว อยู่ทุกขณะที่เรา ลมหายใจเข้าออกหรือเราบริกรรมคำว่าพุทโธธัมโมหรือสังโฆขอให้ทุกท่านตั้งใจ เสียงสัญญาณดังขึ้นแล้วเราจะได้สาธยายมนต์แผ่เมตตาไปตามลำดับ